สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถครอบครัวมือเดียวป้ายแดงครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ กับ Toyota Wish นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆ มือเดียวป้ายแดง สองจุดศูนย์ auto น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยสภาพดีมากๆครับ คันนี้เรียกว่าหนึ่งในร้อยจัดให้ได้เลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครบทุกจุดใช้งานได้ทันที ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบาย ลองชมดูก่อนนะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกานะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หาย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ เครื่องเสียงพร้อมครับ ลองชมดูได้ครับตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะแถวที่สองก็จะเป็นเบาะแยกนะครับ เดินถึงกันได้สบายๆนะครับ น้องๆหนูๆใช้งานได้เลยครับ คันนี้คุณพ่อคุณแม่จัดได้ครับ รถสวยสภาพดีงามราคาตัวท็อปสุดด้วยครับ ตัวนี้ปี สองพันหก นะครับ รถหาใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยแล้วครับ น้องคนนี้ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอน สวยหรูกว้างขวางมีจอมาพร้อมนะครับ สรุปใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครบเลยครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ โทรเจรจานะครับ ไลน์ก็ได้นะครับ อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้ ใช่และชอบ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน การันตีสภาพครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้เลยครับ คันนี้สภาพสวยๆและเป็นตัวซันรูฟด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะครับ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หนุ่มๆวัยทำงานใช้งานได้เลยครับ ราคาขายเงินสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพดี จับต้องได้ในราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หาย ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ หรือจะพาเพื่อนพาช่างมาเช็ครถที่ลำลูกกาคลองเจ็ดได้เลยครับ ตัวท็อปสุดนะครับ สองจุดศูนย์ คิว ตัวซันรูฟครับ รถสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับ ลองชมดูได้ลองเช็คดูก่อนนะครับ สวยหรูกว้างขวางนั่งสบายภายในงามๆครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ดูแลมาให้อย่างดีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ รับประกันเลยว่าใช้งานได้ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ มีจอมีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ คุณพ่อคุณแม่หนุ่มๆไว้ทำงานจัดได้จัดนะครับ คันนี้ใช้งานได้อีก ห้า ปี สิบ ปีก็ยังใช้ได้ครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้อึดถึกทนนะครับสำหรับ Wish ก็คือเครื่องของ Toyota Camry นะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าอะไรการซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ศึกษาได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Wish Club นะครับ ลำโพงดอก สอง ดอกนี้แน่นๆแน่นอนครับ ฟังกันสบายเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หากใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ขอความกรุณากดหนึ่งกดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน แอดมินจะหารถสวยๆมาฝากต่อไปนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอประทานอภัย รถมีหลากหลายราคานะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่ที่แน่นอนที่คัดมาก็คือ ไม่ใช่รถชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนครับ รถสวยสภาพดีงามราคา หาจับต้องได้จัดได้เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เป็น สองจุดศูนย์ คิว ตัวท็อปตัว Limited นะครับ เช็คชมดูได้ครับสำหรับ Wish นะครับจะมีแอร์สองตอนนะครับ ตอนที่สามจะไม่มีนะครับ แต่ด้วยความแรงของลมก็ถึงแถวที่สามนะครับ แต่ถ้าใครสนใจจะอัปเกรดนะครับ ก็เข้าไปศึกษาได้ครับ แอร์แถวที่สามเข้าไปใน Wish ขับนะครับ มีร้านทำมีร้านรับทำครับ ก็จบเย็นทั่วถึง แต่ตอนนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับบางขั้นบางทีเดินทางเจ็ดคนอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะแรงไม่ถึง ฉะนั้นถ้าใครห้าคนหกคนกำลังดีอย่างเงี้ยผมว่าน่าโอเคมากๆ แต่โดยรวมมันก็ยังเย็นปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ บางครั้งบางทีคนอาจจะไม่ชอบคิดว่ามันมีแค่สองอันแล้วมันจะไม่เย็นนะครับ มันเย็นนะครับ เอาเป็นว่านำมาฝากนำมาให้เลือกจากที่ใช้เลือกที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ สีก็ฉ่ำมีริ้วรอยตามการใช้งานครับ ขอบพระคุณนะครับ หากใช่หากชอบฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้อัพแอดมินนะครับ รถคันนี้สวยจริงครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ